ตะตะลาละตะตะตะลาตะตะ
ปูทะเล ปูทะเล
วันนี้นี่เลย แกงบวชกล้วยน้ำว้าของเรา มาจากต้นของบ่อครูเสือเลยนะครับ กลับมาแล้วโกโลครูเสือนะครับ วันนี้อยู่กับแม่บุญนนทบุรีนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ เราทำอาหารคลาวกันมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอเมนูบ้านบ้านและเป็นอาหารไทยนะครับ นั่นก็คือ กล้วยบวชชี แต่เมื่อกี้ตอนที่เราเปิดเป็นกล้วยงานบวชนะครับ <laughs> มีแห่มีอะไรกันด้วยนะครับ กล้วยนะครับผมก็เป็นกล้วยที่ปลูกอยู่เนี่ยนะครับ ริมทะเลของเรานะครับ ไม่รู้เขาได้แร่ธาตุอะไรนะ ลูกใหญ่มากเลยนะ เห็นแล้วเราก็กินไม่หมดเลยนะบอกตรงๆ เราก็เลยมาทำกล้วยบวชชีเนาะมัน
กล้วยบวชชีค่ะ
กล้วยบวชชีเนาะแม่เนาะอ่ะ อ่าเครื่องปรุงของเราหมายถึงว่าหมายถึงว่าสิ่งที่เราจะมาทำกล้วยบวชชีก็ง่ายมากมีไม่กี่อย่างนะครับ ก็มีกล้วยนะครับ ผมเอามานี่ผ่าผ่าลูกหนึ่งนะครับ ผมผ่าสี่นะครับอ่าผ่าสี่ผ่าสี่นะครับ
ค่ะสี่
ผมแล้วก็ หัวกะทิเนาะหัวกะทิครับผม
ค่ะหัวกะทิค่ะ
อ่าแล้วก็เกลือนะครับ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บนี่หรือน้ำตาลมะพร้าวก็มาจากแม่กลองนะครับ เราอยู่ติดกับสมุทรสงครามนะครับ น้ำตาลมะพร้าวเยอะมากนะฮะ ใส่น้ำตาลอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเคล็ดลับนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บไปเพื่อความหอมของเขานะครับ ผมเพื่อความหอม ใส่น้ำตาลทรายลงไปเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมและหวานมันอาจจะหวานแหลมนะครับเลยเอาน้ำตาลปี๊บเนี่ยไปตัดกับน้ำตาลทรายเราเลยใส่สองตัว ถ้าเราใส่ตัวเดียวมันก็จะมีประโยชน์แตกต่างกันไปนะ หอมกับแหลมนะฮะเพราะฉะนั้นใส่สองตัวลงไปเพื่อความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ตัดรสชาติด้วยเกลือนิดหน่อย ไปดูกันดีกว่า หัวกะทิของเรานะครับ ผมก็นำไปใส่หม้อนะฮะแล้วก็มีใบเตยลอยอยู่นะครับ เพื่อความหอมนะฮะอ่า เทใส่เลยดีกว่าไหมคุณแม่
เทใส่ไปเลยค่ะ
อ๋ออ่ะฮะนี่ครับมีใบเตยลอยอยู่อย่างนี้นะครับ เพิ่มความหอมนะครับอ่าเทใส่ลงไป อันนี้ก็รอนะครับ รอน้ำเดือดนะฮะ สูตรของแม่บุญนนทบุรีนะครับ พอตั้งตั้งไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับกะทิของเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ แม่บุญจะใส่น้ำตาลปี๊บนะฮะ ลองกะเกณฑ์เอาอย่างละครึ่งครึ่งได้ไหมแม่
ค่ะ
หรือว่าน้ำตาลปี๊บน้อยกว่าน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลทราย
ค่ะ เอาน้ำตาลทรายน้อยกว่าค่ะน้ำตาลปี๊บเยอะกว่า
อ๋อน้ำตาลทรายน้อยกว่าน้ำตาลปี๊บนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
มันจะได้หอม
ได้หอมนะฮะ
ค่ะ
น้ำคลุกคลิกเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะน้ำขลุกขลิกค่ะ
เราเข้มข้นนะทำเข้มข้น อ่าใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้ว น้ำตาลทรายเทลงไปเลย จะไม่มีอัตราส่วนอะไรตายตัวนะครับผมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบของเราอะไรหลายๆอย่างด้วยนะฮะแต่เรารู้ว่าว่าคือว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราปรุงใส่อะไรลงไปบ้างประมาณนี้นะครับผมอ่าแม่บุญก็ใส่เกลือลงไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ น้ำของเราก็มีรสชาติแล้วนะครับผม ก็คือมีรสชาติหวานแล้วก็ตัดด้วยเค็มนิดนึงนะครับ มันหอมมากเลยนะกะทิสดของเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้กะทิขวดหรือกะทิกล่องนะครับผมเอากะทินี้ก็เป็นกะทิคั้นสดจากตลาดแม่กลองนะครับกล้วยกับกล้วยสดๆของเรา ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วแม่บุญใส่กล้วยลงไปเลยโอ้โห โอ้โหเต็มหม้อเลยครับ โอ้ยสีสันเริ่มมาแล้วนะฮะ กล้วยบวชชีของเรานะครับฟันก็เริ่มออกแล้วนะครับ เอานะครับขนาดบวชไม่บอกใครดูด้วยดิพี่ต๋องนนทบุรีนักพงษ์นะครับแม่บุญอุ้ย กล้วยมีอยู่หน่อยเดียวดูชามนี่เนี่ยเบลอเลยโอ้โห อ่ะ
กินจัง
ขนาดบวชไม่บอกใครแล้วเนี่ยอ่านะโชคอ่า
ขอบคุณครับ
อืม
เติมน้ำให้หน่อยค่ะ
ถั่วโรย ถั่วโรยด้วยถั่วถั่วถั่วโรยด้วยอ่านะครับใส่ถั่วด้วยเน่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 ถั่วถั่วอะไรนะถั่วทองถั่วทองเนี่ย อือ
อร่อย
ทีเด็ดมาก นะฮะ หวานกำลังพอดีมันได้ความหวานจากกล้วยด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีถั่วถั่วเขียวผ่าซีกนะหรือถั่วทองนะครับ เอากินเข้าไปแล้วมันกรึบกรับกรึบกรับนะฮะ อือเข้มข้นนะครับผม วันนี้ก็กลับไปก่อนนะครับขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กูรูครูเสือด้วยนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย